นี่นะครับ ออกมาแล้วครับ ง่ายมากครับ เห็นไหมครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะทำการซ่อมก๊อกน้ำนะครับก๊อกน้ำในห้องน้ำมันหักนะครับ ตรงสายฉีดนะครับ ตรงโถส้วม นี่นะครับหักแบบนี้เลยนะครับ ตรงเกลียวด้านในครับ ติดอยู่ที่นี่นะครับ ไม่สามารถเอาออกได้ เอาคีม มาดึงก็ไม่ได้นะครับ ทีนี้ นะครับ ผมจะทำการ ประดิษฐ์เครื่องมือนะครับ เพื่อที่จะทำให้ มันสามารถเอาออกได้ เจ้าสิ่งนี้นะครับ ไม้ไผ่นะครับ ผมทำการเหลานะครับ เพื่อ แหย่เข้าไปในรูนี้นะครับ ให้ได้พอดีนะครับ แล้วเราจะทำการหมุนออกมานะครับ แต่ก่อนที่เราจะทำการหมุน เราจะต้อง เอา ผ้านะครับ ผ้าทิชชู่เปียกเนี่ยนะครับ บางๆนะครับ มาพันให้มันแน่นนะครับผม เมื่อแน่นเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการ ยัดเข้าไปในนี้นะครับ แทงเข้าไปให้แน่น แล้วก็หมุนครับ ดันเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อให้แน่น เพื่อที่จะไม่หลุด นี่นะครับ ออกมาแล้วครับ ง่ายมากครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับ ถ้าใครเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ ใช้ได้นะครับ แน่นเลยครับนี่ก็ซื้อ ตัวก๊อก ตัวท่อนี้นะครับ มาเปลี่ยน เป็นอันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนไปซื้อ อะไหล่ตัวนี้มาใส่ใหม่นะครับ ต่อไปเราทำการประกอบใส่รูเลยนะครับ ตามเข็มนาฬิกาเลยนะครับ การ ต่อสายชักโครกนะครับ ต่อสาย มันได้องศาอย่างนี้ครับ โอเคครับ เปิด แล้วก็ปิดโอเคครับ เสร็จ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ เดี๋ยวจะไปเปิดน้ำก่อนนะครับว่า มีการรั่วซึมไหม เช็คอีกทีนะครับเอานะครับ ตอนนี้ไปเปิดวาล์วน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ไปเปิดวาล์วน้ำแล้วนะครับ เอามือสัมผัสดูนะครับ รอบๆ ตอนนี้เราปิดน้ำอยู่นะครับ ปิดน้ำอยู่ถ้า น้ำรั่วซึมนะครับ มันก็จะออกมานะครับ นี่เราเราเปิดดูนะครับ เสียงน้ำไหล นะครับ ฉีดน้ำให้ดูครับ ไหลปกตินะครับ แต่ส่วนนี้ แน่นหนาดีแล้วครับ ไม่รั่วไม่ซึมอีกเลย โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ ช่วยไลค์ช่วยแชร์ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ